นี่จะไปตามหาขนมงานเดือนสิบให้พ่อ ไปมอเตอร์ไซค์ก็เลยใส่หมวกกันน็อก ไปกันเลย ตอนนี้มาถึงแล้ว มะพร้าว คือว่าพ่อชอบแน่ เล่นสักน้ำมะม่วงกันค่ะ ใช่อันนี้มาด้วย
หนูว่าถูกใจไหม
ถูกใจแน่ โอเคทุกคนเราถึง บ้านแล้ว พ่อ
หืม
กล้วยพริก
กล้วยปิ้งเชยชำแชะ
นี่ซื้อน้ำมะม่วงมาด้วยอ่ะ
อร่อยกว่าสับปะรดปั่นอีกเหรอ
อุ๊บอุ๊บ
อืม
กินด้วย ทุกคนค่ะพ่อให้เจ็ดคะแนนโอเคเจอภารกิจคลิปหน้า บ๊ายบาย